คืนหนึ่ง ในชุมชนเล็กๆ ย่านคลองสิบ คนสามคนที่ไม่รู้จักกัน ต่างฝันเห็นภาพเดียวกัน หญิงสาวเปลือยกาย เต็มไปด้วยโคลน ยืนร้องขอความช่วยเหลือ และบอกว่าร่างของเธออยู่ในคลองใกล้ศาลารอรถ เมื่อข่าวแพร่ไปถึงเจ้าหน้าที่ ทีมกู้ภัยต้องลงพื้นที่งมค้นกลางดึกไฟฉายส่องลงในน้ำสีดำ ทุกคนเชื่อว่าจะต้องเจออะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายไม่พบทั้งร่าง ไม่พบหลักฐาน ไม่พบแม้แต่ร่องรอยของเหตุร้าย และคืนนั้นหนึ่งในกู้ภัยกลับฝันอีกครั้ง ภาพผ้าขาวคลุมบางอย่างอยู่ข้างศาลา แขนขวาที่โผล่ออกมา เหมือนกำลังขอให้ช่วย แต่เมื่อกลับไปค้นจุดเดิม ก็ยังคงว่างเปล่า เหมือนไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย ถ้าความฝันของคนสามคนคือเรื่องบังเอิญ แล้วทำไมมันถึงตรงกันทุกอย่าง หรือว่าใครบางคนกำลังพยายามสื่อสารบางอย่างจากใต้น้ำ นี่คือปริศนาคลองสิบ ความฝันที่พาตำรวจออกค้นทั้งคืน แต่ไม่พาไปเจอความจริง